งามอยู่ดอกมันหลายอยู่ ผู้ใดก็สว่าบ่งามมันก็งามปานนี้ล่ะ น้องสาวก็มาอยู่เทื่อนึงว่า มันบ่อันมันบ่ได้ว่าหนาปืดเด้ยายบนว่า เขาว่ามันบ่ได้หนาปืดเด้มันก็มาล้องมาแหลงนั่นแหละ งามปานนี้ล่ะ
คนละปี
เนาะ
ครับ
สิเอาหลายปานใด
ปีนี้บ่หนาปีหน้าก็สิบ่หนาอยู่บ่ติ
อันก็แล้วแต่ฝนฟ้าแหล้ว
ครับ
ฝนฟ้าดีมันก็สิออกหน่อออกแหนง ฝนฟ้าบ่ดีมันก็บ่เพ มันก็บ่เพ เจ้าหน้าที่ก็หาน้ำมาหดมันติหาแรง แต่คันมันเพ
ไม่ต้องคนยากครับเป็นเบี้ยเป็นหัวครับ
สวย สวยมาก โอ้ยกระโปรงข่อยนี่ก็จุ่มน้ำไปเบิดแล้วล่ะ
ค่อยเดินนะครับ
บ่ลื่นดอกทางนี้บ่คือทางนั้น ทางนั้นมันเป็นหินธรรมชาติ นี่มันเป็นปูน
ครับผม
ไปได้เลยไม่เป็นไร เข้ากล้องได้ <laughs> หนุ่มตากล้องเหมือนกัน ไปทุกคนบัดนี้เราก็จะออกจาก ทุ่งบัวสวรรค์ทุ่งหนึ่งนะคะ ก็จะทยอยขึ้นไปเหมือนเดิมขึ้นไปขึ้นไปจุดที่เฮายางมานะคะเพราะว่าเดี๋ยวทยอยไล่ไปเรื่อยๆให้มันไปเทียง ให้มันไปเทียงยุผาหำหดเนาะผาพ่อเมือง แล้วก็ไปกินข้าวกินข้าวกินหยังแล้วเดี๋ยวเขาก็จะลงไปเรื่อย แล้วก็บ่ายๆก็เข้าบ้านเข้าห้องพักนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปดูน้ำตกถ้าฝนไม่ตก นะ แพนให้ดูหน่อยเนี่ยสวยๆถ่ายไปเลย ถ่ายไปดูถ่ายลำทางยางใน ระหว่างทางเดินนะคะก็จะมี ดอกกระเจียวให้ชมไปตลอดแนวทางเลยนะคะตลอดอาจจะมีบาง บางบ้าง เยอะบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่ว่า หัวมันเนาะหัวพันธุ์มันจะตรงไหนมันเยอะตรงไหนมันไม่เยอะ เออน้ำมันก็ยังไหลมาเนาะตามทางเดินนี่เนาะ มันเป็นน้ำซึมน้ำซับเขาเรียกว่าน้ำซับ น้ำซึมน้ำซับ สามดอกนี้สวยๆ สวยงาม มันยาวก็ไปตัดต่อเอา
ภาพนิ่งหมดแล้วครับ
ไหน เอาเนี่ยเลย ลอง ต่อก็ได้ ไกลไหมอ่ะ
นะ
ไกลบ่ได้วิวบ่
ได้อยู่ครับพอดีเต็มพอดีครับ ครับผม
สวย เก็บเป็นคลิปไป
ครับ
แล้วอย่าเป็นคลิปเดี๋ยวเขาไปตัดเป็นภาพนิ่งบ้าง
ครับผม
ภาพนิ่งนี่ ไม่ดีอ่ะ เย็นสบายเย็นสบาย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดใหญ่ เนาะ จากตรงนี้ขึ้นไปก็จะเจอ เจอจุดใหญ่ของดอกกระเจียว ใกล้ก็เบ้าได้เบ้าไปเลย เออ บรรยายได้แนะนำได้ นั่นไงหมอกเริ่มจางแล้วของบุตร แต่ว่าหนาผาคงจะยังมืดอยู่นะ
ครับผม
แต่ว่ารู้นะว่าเขาถ่ายไปจากตรงไหนแต่มันก็จะมีเป็น เป็นไม้สะพานไม้อย่างนี้แหละไอ้ที่ ใต้งามอ่ะ
ครับผม
มันจะมีดอกกระเจียวสองข้างทาง เลยใช่ไปแค่นไปเลย เนี่ยตาตาตอนมันยังมาโรยเนาะ ตาตอนมันยังมาโรยเนาะมันก็จะเต็มเลย เห็นไหม
ครับผม
มันก็จะเต็มเพราะมันเต็มดอกมันสิมันตรงนี้มันก็จะเขียวๆนิดนึง
ครับ
มันก็จะงามพอมองไปมันก็ หนาตัว มันก็จะหนา แต่นี่มัน มันดันขึ้นมาเลย เอาพวกนั้นเพิ่นมาเพิ่นย้อนกลับไปว่ะ
อะไรครับ
พวกสะออนเห็ดนะไหม
เพิ่นลงไปนี่ครับเพิ่นขึ้นจากทางนี้ครับ
ใช่เหรอ
ครับ เพิ่นกันยังว่านี่ครับเพิ่น
โอ้